คนเยอะมากนะขนาดที่จอดรถยังไม่พอเลยอ่ะ เนี่ย ไม่พอต้องมารอหาที่ว่าง อ๋อตรงนู้นไงเป็นสวน อ๋อน้ำผลไม้ปั่นตรงนี้ อ๋อตรงนี้เป็นตลาดผลไม้ ทุเรียนโล150 4 โล 100ส้ม นี่ทุเรียนแพ็คละ100แพ็คละ100ตรงนู้นคือตลาดไนท์พลาซ่าเทศบาล เมืองบุรีรัมย์นะ อยู่ใกล้ๆกันจะมีสวนสาธารณะของ บุรีรัมย์ อยู่หนึ่ง สถานที่ สวนสาธารณะนี้จะอยู่ติดกับ ลำธาร หรือว่าคลองอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะ นี่ไงคนเพียบเลย นี่ คนจะมาวิ่งเดินกันเต็มเลย อ๋อสวนเขาจะยาวไปถึงนู่น ไปถึงนู่นเลย แล้วก็อ้อม มานี่ แล้วก็วิ่งมาทางนี้แล้วฝั่งนู้นก็ยังมีสวนอยู่แต่มีถนนกั้น ถ้าเกิดจะวิ่งก็ต้องข้ามถนนไปต้องข้ามถนนไปสวนอีกฝั่งหนึ่ง โอเค บริเวณแถวนี้เขาจะเรียกว่า สวนละลมนะ เดี๋ยวเราจะเดินจาก สวนละลมทางฝั่งนี้ทางด้านใต้เดินขึ้นไปทางทิศเหนือ ต้องข้ามถนนไป คือมันจะพอดีอ่ะ เราข้ามฝั่งมาแล้ว เราข้ามฝั่งมาแล้วนะ ด้านซ้ายมือจะเป็น เทศบาลนครบุรีรัมย์ เทศบาลนครบุรีรัมย์ มีร้านกิจกรรมด้วย
พ่อแม่มานั่งโต๊ะ3โต๊ะ4แล้วถึงออก คนไม่มีในร้านเลย
อ๋อเป็นนวด อ๋อมีนวดด้วย น่ะ นวดเขามีนวดด้วย เนี่ย มีนวดด้วย ถนนคนเดินเสาะกาว นี่ มี ตะกี้ได้ข้อมูลนะ ก็คือตรงนี้จะเป็นถนนคนเดิน ก็มาเสาร์อาทิตย์ต้องเสาร์อาทิตย์ 4 โมงเย็น เขาจะมีพวกร้านค้ามาตั้งขายเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง เขาบอกมีดนตรีด้วยนะ แล้วเขาบอกมีถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์แล้วมีดนตรีด้วยนะ มีตั้งแต่4 โมงแล้วก็ดนตรีจะเริ่มเล่นประมาณ6 โมง ดนตรีจะเล่น6 โมงแต่ว่าร้านค้าจะมาเริ่มตั้งตั้งแต่4 โมงเย็น โอเค ดนตรีมาเล่นนี่หมายถึงดนตรีเล่น6 โมงเย็นนะ อ๋อมีแอโรบิกด้วยมีแอโรบิกด้วย แต่คนไม่เยอะอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต่อที่เดียว ครับ1 2 3ล็อกไซด์ติ๊กตอกสไลด์นะเลยครับติ๊กตอกแล้วลง4 3 2แค่กลายเป็น10นะ2 3 4 5อีกรอบเดียวเอาแบบสุดท้าย ล็อกแล้ว ล็อกสายสไลด์ นะเนี่ยขาไปแค่นี้พอ ล็อกสายสไลด์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นั่นแหละขาไปแค่นี้พอเพื่อที่จะไปซ้ายต่อ เอาล็อกซ้ายไปขวา ครับจบแล้วแค่นี้แหละ4 3 2 พร้อม4 3ฮัลโหล โหลเจ็ดโหลโหล4 3 2จะเสียงไม่ดีไปเลย4 3
ถนนนี้จะเป็นถนนที่อยู่หน้าทางรถไฟนะถ้าเดินไปทางซ้ายก็จะเป็น สถานีรถไฟ ถนนหน้ารถถนนหน้าสถานีรถไฟ ด้านขวาจะมีกาแฟอเมซอนตลาดไนท์ ลพบุรีอ๋อเนี่ย ตลาดไนท์ลพบุรี ตรงนี้ก็มีด้วย เข้าไปดูกัน อ๋อ